ครับ วันนี้ข่าวใหญ่จากกรุงปักกิ่งครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จเยือนจีนอย่างเป็นทางการ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงถวายการต้อนรับณกรุงปักกิ่ง อย่างสมพระเกียรติทีเดียวครับ มีภาพและก็มี วิดีโอคลิปที่เราจะเห็นภาพสดๆ สีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนจัดพิธีต้อนรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ ต่อจากนั้นสีจิ้นผิงพร้อมด้วยเผิงลี่เหวียน ภริยาพบปะหารือกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีณอาคารมหาศาลาประชาชนในกรุงปักกิ่ง และ จากนั้น สีจิ้นผิงก็เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หนุนสร้างประชาคมจีนไทยที่มีอนาคตร่วมกัน สีจิ้นผิง ได้กล่าว ต่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเลือกจีนเป็นประเทศใหญ่แห่งแรกในการเสด็จพระราชดำเนินและยังเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนจีนนับตั้งแต่สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต ซึ่งสะท้อนการให้ความสำคัญยิ่งกับความสัมพันธ์ จีนไทยและมิตรภาพอันลึกซึ้ง ที่ว่าจีนไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกัน สีจิ้นผิงแสดงความเสียใจต่อ การเสด็จสวรรคตของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมกล่าวว่าราชวงศ์ไทยมีความสัมพันธ์อันดี กับจีนมาอย่างยาวนาน และมีคุณูปการสำคัญต่อการส่งเสริมมิตรภาพระหว่างสองประเทศซึ่งจีนซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่ง สีจิ้นผิงระบุว่าปี 2025 ตรงกับวาระครบรอบ 50 ปี ของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต และปีทองแห่งมิตรภาพจีนไทย ตลอดครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา จีนและไทยได้ทำงานร่วมกันและสนับสนุนกันและกัน เสมอมาท่ามกลางภูมิทัศน์ระหว่างประเทศที่เปลี่ยนแปลง ทำให้ทั้งสองประเทศเป็นดั่งญาติที่ดี มิตรที่ดีหุ้นส่วนที่ดี สีจิ้นผิงแสดงความประสงค์จะทำงานร่วมกับพระมหากษัตริย์ไทยณจุดเริ่มต้นครั้งประวัติศาสตร์ใหม่นี้เพื่อเดินหน้าการสร้างประชาคมจีนไทยที่มีอนาคตร่วมกันในช่วง 50 ปีข้างหน้าและร่วมเขียนบทใหม่ของมิตรภาพจีนไทย นี่เป็น ที่มาของสำนักข่าว ซินหัว แล้วเราไปดูครับพิธี รับเสด็จ ถวายการต้อนรับสีจิ้นผิง ที่จัตุรัสเทียนอันเหมินที่ น่าตื่นตาตื่นใจเลยครับ นี่ครับนี่เป็น พิธี รับเสด็จถวายการต้อนรับที่ค่อนข้างจะ เอิกเกริกทีเดียวครับ และ คุณอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีซึ่งตามเสด็จในฐานะเป็นรัฐมนตรีเกียรติยศด้วยเนี่ยได้ขึ้นข้อความใน Facebook ของคุณอนุทินเอง บอกว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิง กราบบังคมทูลต่อหน้าพระพักตร์ในหลวง จีนซื้อข้าวไทย 500,000 ตันครับ นี่เป็นนายกรัฐมนตรีรายงานให้ประชาชนทราบสดๆจากกรุงปักกิ่งเลยครับ ว่าสีจิ้นผิงกราบบังคมทูลต่อหน้าพระพักตร์ในหลวงจีนซื้อข้าวไทย 500,000 ตัน ถือว่าจีนต้องการแสดง ความ ร่วมมือกับประเทศไทยในทุกๆด้านจริงๆ และขณะเดียวกันใน Facebook ของสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย ได้เผยแพร่บทความของนายจางเจี้ยนเว่ย เอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยเมื่อวานนี้ ว่านี่คือการเสด็จพระราชดำเนินเยือนจีนครั้งแรกของพระมหากษัตริย์ไทยในรอบ 50 ปี นับตั้งแต่การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสองประเทศ เป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศมหาอำนาจอย่างเป็นทางการครั้งแรกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สะท้อนชัดว่าผู้นำสูงสุดของไทยให้ความสำคัญอย่างมากต่อการพัฒนาความสัมพันธ์จีนไทย เนื้อหาในเว็บไซต์ของสถานทูตจีนประจำประเทศไทย ตอกย้ำถึงความสำคัญของการเสด็จพระราชดำเนินเยือนจีนครั้งนี้ว่า การเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้ไม่เพียงเป็นเหตุการณ์สำคัญทางการทูตเท่านั้น แต่ยังเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญของประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างจีนและไทย จีนมุ่งหวังว่าการเยือนครั้งนี้จะช่วยผลักดันให้การสร้างประชาคมที่มีอนาคตร่วมกันระหว่างจีนไทยเกิดผลลัพธ์ที่อุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เพื่อสืบสานมิตรภาพอันดีของสองประเทศและเปิดหน้าใหม่ของประวัติศาสตร์ พร้อมผลักดันความสัมพันธ์จีนไทยสู่ 50 ปีถัดไปที่รุ่งเรืองยิ่งขึ้น ในโอกาสสำคัญทางประวัติศาสตร์นี้ ใน BBC ไทยก็ประมวลภาพเหตุการณ์สำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยและทางการจีน นับตั้งแต่การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสองประเทศตั้งแต่ 1 กรกฎาคม 2518 BBC ภาษาไทยบอกว่าแม้ว่าตลอดระยะเวลา 50 ปีที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรไม่ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน แต่พระองค์พระราชทานพระบรมราโชโอกาสพระราชวโรกาสให้ผู้นำจีนหลายท่านเข้าเฝ้า ข้อมูลจากสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยระบุว่า มีผู้นำจีนในอดีตเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการหลายคน อาทิเช่นนายกรัฐมนตรีเติ้งเสี่ยวผิง ปี 2521 ประธานาธิบดีเจียงเจ๋อหมิน 2542 นายกรัฐมนตรีหลี่เผิง 2545 ประธานาธิบดีหูจินเทา 2546 และนายกรัฐมนตรีเวินเจียเป่า 2555 เป็นต้น เมื่อปี 2521 รองนายกรัฐมนตรีจีนเติ้งเสี่ยวผิงได้เยือนประเทศไทย และได้เข้าร่วมพระราชพิธีทรงผนวด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งขณะนั้นทรงดำรงพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามมกุฎราชกุมารณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ปี 2543 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเป็นผู้แทนพระองค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรก ระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคม 2543 ตามกราบบังคมทูลคำเชิญของนายเจียงเจ๋อหมิน ประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีนเนื่องในวาระครบรอบ 25 ปีแห่งความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนซึ่งในครั้งนั้น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยเสด็จด้วย จากสารคดีประชาสัมพันธ์ก่อนการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการที่เผยแพร่ทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ได้เปิดเผยว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเคยเสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการขณะทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร เพื่อเป็นการเจริญพระราชมัยตรีระหว่างกันถึง3ครั้ง ครั้งแรกในปี 2530 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระบรมราชชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการตามคำกราบบังคมทูลเชิญของรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ 23 กุมภาพันธ์ถึง 8 มีนา 2530 โดยเสด็จพระราชดำเนินเยือนกรุงปักกิ่ง มณฑลเหลียวหนิงนคร เซินหยางมณฑลซานซีนครซีอาน มณฑลเจียงซู นครหนานจิง นครเซี่ยงไฮ้ มณฑลเจ้อเจียง นครหางโจว มณฑลฝูเจี้ยน เมืองเซี่ยเหมิน และมณฑลกวางตุ้งเป็นต้น โดยทอดพระเนตรสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ฟาร์มกษัตริย์ ฟาร์มเกษตร และภารกิจของกองทัพปลดแอก ประชาชน จีน และได้พบผู้นำคนสำคัญของจีนในสมัยนั้นด้วย การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนครั้งที่2ในปี 2535 ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนตามคำกราบบังคมทูลเชิญของรัฐบาลจีน ระหว่าง 22 ตุลาถึง 5 พฤศจิกายนรวม 15 วันในครั้งนั้น พระองค์ได้ทรงพบกับนายหยางซ่างคุน ประธานาธิบดีจีน และผู้นำคนสำคัญ รวมทั้งทอดพระเนตรสถานที่สำคัญตามประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม กิจการด้านการทหาร วิถีชีวิตของชนกลุ่มน้อย รวมทั้งกิจการสำคัญในการพัฒนาประเทศในหลายเมือง ต่อมาในปี 2541 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการเป็นครั้งที่3 พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้า พัชรกิติยาภานเรนทรา เทพยวดี กรมหลวงราช สารินีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา ระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 พฤษภาคม 2541 โดยเสด็จพระราชดำเนินเยือนกรุงปักกิ่ง มณฑลอันฮุย เมืองหวงซาน มณฑลเจียงซู นครหนานจิง เมืองหยางโจว และนครเซี่ยงไฮ้ เพื่อทอดพระเนตรสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์และการศาสนา และทรงได้พบกับประธานาธิบดีเจียงเจ๋อหมิน และผู้นำคนสำคัญของจีนในสมัยนั้น นอกจากนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามราชกุมารี ยังได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนจีนมาแล้วกว่า 50 ครั้ง และทรงเป็นมิตรที่ใกล้ชิดของคนจีน และเป็นทูตสันถวไมตรีที่โดดเด่นระหว่างจีนกับไทย และในวันที่ 29 กันยายน 2562 ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ได้ถวายเครื่องอิสริยยศ อิสริยภรณ์ รัฐมิตรภรณ์ แด่กรมสมเด็จพระเทพด้วย เนื่องในโอกาสการฉลองครบรอบ 70 ปีแห่งการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน 1 ตุลา 2562 ซึ่งเป็นเครื่องอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดที่ฝ่ายจีนมอบให้ชาวต่างประเทศที่สร้างคุณูปการสำคัญในการส่งเสริมมิตรภาพและความร่วมมือ อันดีกับจีน ส่วนสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ได้เสด็จเยือนจีนหลายครั้ง เพื่อจัดคอนเสิร์ตสายสัมพันธ์สองแผ่นดิน พร้อมทรงบรรเลงกู่เจิงด้วยพระองค์เอง โดยครั้งล่าสุดจัดขึ้นที่กรุงปักกิ่ง นครเซี่ยงไฮ้และนครหางโจว อีกทั้งทรงมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อส่งเสริมความร่วมมือจีนไทยในด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีอีกด้วย ขณะที่ผู้นำจีนคน ปัจจุบัน อย่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิงยังเคยเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการด้วย โดยในปี 2554 นายสีจิ้นผิงซึ่งขณะนั้น ดำรงตำแหน่งรองประธานาธิบดีจีนได้เยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการด้วย ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงขึ้นครองราชย์ในปี 2559 และในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในปี 2562 ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ส่งสารถวายพระพรและแสดงความตั้งใจที่จะร่วมมือพัฒนาความสัมพันธ์จีนไทย ให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้น ต่อมาในเดือนพฤศจิกายน 2565 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญาณพระที่นั่งจักรีปราสาทพระบรมมหาราชวังทรงรับนาย สีจิ้นผิง ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนในโอกาสเดินทางมาเยือนประเทศไทย เพื่อเข้าร่วม การประชุมกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปก ครั้งที่ 29 ระหว่างวันที่ 18-19 พฤศจิกายน 2565 ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ กรุงเทพมหานคร ประกาศสำนักพระราชวังเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเปิดเผยว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี จะเสด็จพระราชดำเนิน ไปในพิธีรับเสด็จอย่างเป็นทางการณ มหาศาลาประชาชน ในวันที่ 14 พฤศจิกายน คือวันนี้ โดยมีประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและภริยาเฝ้ารับเสด็จ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีรับเสด็จ จะทรงมีพระราชปฏิสันถานกับประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนและภริยา จากนั้นจะพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายหลี่เฉียง นายกรัฐมนตรีจีนเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท และในวันเดียวกันประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนและภริยาจะถวายพระกระยาหารค่ำอย่างเป็นทางการณ มหาศาลาประชาชน ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนิน ไปทรงวางพวงมาลาณอนุสาวรีย์วีรชน จัตุรัสเทียนอันเหมิน และทอดพระเนตรสถานที่สำคัญต่างๆในกรุงปักกิ่ง ได้แก่วัดหลิงกวาง ศูนย์นวัตกรรมหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์กรุงปักกิ่ง ศูนย์พัฒนาเทคโนโลยีและทรัพยากรด้านการศึกษา สถาบันเทคโนโลยีด้านอวกาศจีน ศูนย์วิจัยและฝึกอบรมวิทยาศาสตร์นักบินจีน และศูนย์ควบคุมการบินอวกาศกรุงปักกิ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินไปยังพิพิธภัณฑ์ พระราชวังโบราณเพื่อทอดพระเนตรนิทรรศการ หมื่นมิ่งมงคลชัยสายสัมพันธ์นิรันดร นิทรรศการโบราณวัตถุฉลอง 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน รวมทั้งทอดพระเนตร พระที่นั่งไท่เหอด้วย นี่ครับนี่คือ ข่าวคราววันนี้ที่มาจากปักกิ่ง ก็สีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีน ถวายการต้อนรับอย่างสมพระเกียรติ เป็นพิธี ที่ ผู้นำจีนถือว่าให้เกียรติสูงสุดกับ พระราชอาคันตุกะครั้งนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ